เรื่องราวการกลับคืนสู่อิสรภาพของอดีตพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา รวมถึงข่าวการคืนสู่ฐานะดอนศักดิ์เดิมของเธอยังคงเป็นที่ฮือฮาในสื่อออนไลน์ โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวที่สื่อของเยอรมันได้นำเสนอเกี่ยวกับ อดีตพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาว่า เธอเป็นแม่ของพระองค์ทีที่ เป็นแม่ชีถูกโกนหัวและพ่อแม่ถูกจับ ติดคุก นั่นคือสื่อของเยอรมันเรสเมนต์ และนอกจากนี้สื่อยังกล่าวอีกว่านั่นคือพฤติกรรมของกษัตริย์คิงรามาเทนที่ปฏิบัติกับอดีตภรรยาของเขา เช่นเดียวกับของ กอยเจ้าพระศรีนาถพิราชกัลยาณีเมื่อครั้งเธอถูกสั่งจำคุก และต่อมามีสัญญาณการให้อิสรภาพในส่วนของก้อยเจ้าพระศรีนาถพิราชกัลยาณีก็มีการสั่งให้ทุบบ้านรื้อบ้านทิ้งที่จังหวัดน่านท่าวังผา และต่อมาก็มีข่าวลือว่ากรมโยธาธิการของจังหวัดน่านได้มีการสร้างบ้านให้กับก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีสร้างใหม่ใหญ่กว่าเดิม นี่คือสัญญาณของการ คืนอิสรภาพให้กับ อดีตภรรยาของเขา เช่นเดียวกับเรื่องราวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ซึ่งอดีตพระวรชายาในขณะนั้น โดยมีข่าวลือว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่ถูกปล่อยให้รกร้างรุงรัง ซึ่งมีสัญญาณข่าวลือออกมาตั้งแต่ สองถึงสาม ปีก่อน โดยมีคนที่อาศัยอยู่แถวราชบุรีส่งข่าวว่า บ้านของท่านผู้หญิงศรีรัตน์มีเวรยามเฝ้าอยู่ รวมถึงการทาสีบ้าน ทาสีรั้วบ้าน ปลูกดอกไม้ต้นไม้ และดูสะอาดตา โดยมีภาพข่าวยืนยันมาเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่อดีตพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ได้ไปทานอาหารในร้านอาหารโชคดีที่หาดใหญ่ ซึ่งเป็นเวลาพักใหญ่ที่เธอไม่มีข่าวออกสื่อสาธารณะ หลังจากการมีภาพการเป็นนักบวชออกมาระลอกหนึ่ง ในช่วงเวลานี้สื่อเยอรมันเรสเมนวิเคราะห์ว่านี่คือการขังในบ้านโกนหัวให้อยู่แบบพอเพียง และทำตัวเป็นแม่ชี เหตุผลที่เขาให้อิสรภาพกับอดีตภรรยาของเขาเพราะนั่นคือการฟอกขาว เหตุผลหลักสำคัญคือ คิงรามาเทนชอบอาศัยอยู่ประเทศเยอรมันเป็นกรณีพิเศษ และประเทศเยอรมันให้ความสำคัญในเรื่องของแม่ลูกหรือครอบครัว นั่นคือภาพของการปล่อยตัว อดีตภรรยาของเขาคือท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี พร้อมคืนตำแหน่งให้ นั่นคือ ทำให้เยอรมันเปลี่ยนมุมมอง ทำให้คิงรามเทนมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นในสายตาของเยอรมัน เหตุหนึ่งเพราะ พระองค์ทีปังกรรัศมีโชติเรียนอยู่ที่เยอรมัน ก็จะส่งผลให้ครูของพระองค์ทีได้เห็นภาพความเมตตาและคุณธรรมที่คิงรามเทนได้กระทำคือการคืนอิสรภาพให้กับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ นี่คือเป็นเพียงแค่การคืนความเป็นมนุษย์ ความเป็นแม่ ความเป็นผู้หญิงปกติที่พึงมีพึงได้ในความยุติธรรม เช่นเดียวกับก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี